อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานเนื้อย่างด้วยกันครับผม
วันนี้เราแอบหนีหนูแดงมากินหมูกระทะนะคะ
มาครับมา
เปลี่ยนบรรยากาศวันนี้อยู่ที่อำเภอกระนวนนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ
กระนวนครับกระนวนดูทานเนื้อย่างด้วยกันครับโอ้โหกำลังเดือดเลย
นี่ คุณปู่ก็ คุณปู่ไม่ได้มานะคะคุณย่าคุณปู่ก็คุยกับคุณหมอทางนู้น ส่วนเราก็ แวะมาแอบหมูกระทะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆนะคะนุ่น
เดี๋ยวหนูแดงรู้เดี๋ยว
เอออันนี้ถ่ายไว้ให้หนูแดง
น้ำลายไหล
อิจฉานะคะ เมื่อกี้กำลังไลฟ์สดอยู่ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบรรยากาศ
บ่ แล้วก็นั่งบ่
แต่ว่าดีไปอย่างค่ะ สงบเงียบทั้งร้านมีแค่โต๊ะเราโต๊ะเดียว
ใช่ครับ
บรรยากาศบ้านๆนะคะวันนี้
มานะคะ เชิญเลยค่ะ
นั่งในกระท่อมนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มจะย่างนะคะ
กำลังได้ที่ครับ
ยังไม่ได้ที่เลย กำลังได้ที่นั่งอ่ะ
เขาให้ให้ที
อีนางไอ้คนในคิบิ
ผักคิวน้ำลายหนูก็ไหมผักคิวน้ำลายกัวเขาเนี่ย
เออจูบีเด้
เออพาเขาไอ้กีบจะเนี่ยด่าบอกปืนเนาะ
ไอดาพื้น
ที่
นี่ค่ะ
ขาดไอ้เหี้ยเหรอ
ไอเซียออเรื่องของบนตุลา
ก็ เอามาแบบพอประมาณก่อนนะคะ
นะไงอังสัตว์ยังนะอังสัตว์ยังนะ
กลิ่นยังไม่โชยเลยกลิ่นยังไม่โชยเลยนะคะ
ไอ้แซกนี่
เนี่ยมีผัก
สัตว์เนี่ยเยอะ
นี่อังเซ็ก ที่พวกมันนะ
อังไซ
ไหนไอแซกไหน
นั่นแหละนี่สัตว์
อัง
อังไซ
นี่บอกแซก
อังสัตว์
เออเรียไซ
ไซไซแปลว่า
นี่ไซนี่อังไซ
เนื้อ
เนื้อนะคะ
นี่
เนื้อ เออ อังแปลว่าย่าง อังไซก็ย่างเนื้อนะคะเอ้าส
อังไซอังไซ
นี่บอกนี่ใช่ไหมแซก
าวกวยค่ะไม่รู้จัก ภาษากวยละ
แซก
ไซพูดสิ
แซก
<laughs> ไซ
ไซ
โอ้โห เพิ่งจะลงนะ
สาวสวยลืมถิ่น
เออ ต้องฝึกไว้นะ
สาวสวยลืมถิ่น
อาเบนมันรู้หลายคำนะเบนน่ะ
ฟังออกเด้อ พี่ฟังออกแต่พูดไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็หัดพูดเถอะเนาะอาเพนกับอาเพนมันพูดได้อยู่เลย
สามสวย สาวสวยลืมถิ่นแล้ว
ลืมอะไรก็อยู่บ้านเนี่ยแหละ
ทำไมไฟเหมือนมันไม่ร้อนเลย หรือว่าเราใจร้อนกว่าไฟ
ประมาณนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้หาดูตรงไหนตรงไหนกันเหรอ
ถ้า หนูแดงอยู่ตอนนี้เมื่อไหร่จะสุกเมื่อไหร่ยังไม่สุกยัง
เชื่อมไวไฟไม่ได้เชื่อมเน็ตไม่ได้
ทำไมเชื่อมไม่ได้
ไม่รู้มันหาไม่เห็น
password มันดี
เอ๊ะเน็ตแม่ยังไม่ขึ้นเลยในบ้านนี้จะขึ้นบ้านโน้น
เหรอ
จอซ่องเท่า ไม่ขึ้นก่อน
เนี่ยมีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะบรรยากาศในกระท่อม ตอนนี้รอหมูสุกเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ
ไอ้ตู้ที่กำมึกมาโลล่าเซอร์ตู้
ด้านล่างก่อนเออเซอร์โดเออไอ้แค่กี่ตู้ไปเนี่ยเรา
เดี๋ยวชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศก่อนค่ะก่อนหมูจะ
บ้านนี้ก่อน
อู้น้องอ่อนเนี่ย
ได้กินนะคะดู
นาติกมา
นี่
เอาไฟแบบเล้าไก่มาสิ
นาติกมา โซลาเซลล์ นาติกมาโซลาเซลล์
ดูนะคะบรรยากาศดีมากนะคะ ถ้ามีเสียงเพลงคลอคลอสักหน่อยนะคะ
แบบนี้เวลา นี่โซลาร์เซลล์ดีนะ ใช่
อยู่อำเภอกระนวนนะคะ นี่เป็นร้าน หมูกระทะ แถวบ้านๆของเรานะคะ ดู เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะ โต๊ะก็มีนะคะ
อากาศเย็น
คิดถึงหนูแดงเลยนะคะนี่หมูกระทะนี่
ๆจังเลยบ่เนี่ย
ไป
กันไฟจาแบบกัดกล้วยกันบกุ้มเนาะ
ฮะ
จากัดกล้วยบกุ้มเข้าไป
คือมันคือจ้า
น้าน้อยจ่าบุญเดล
ยิ่งกับนางแอมยิ่งกับแอม ถ้านางแอมกับมามวยตัวล้มก็แล้วเลย
เดี๋ยวครับแอมไก่คันแอมไก่จะออกเตือนบุญ อ่ะพี่ฟิล์มเริ่มแล้วครับได้แล้ว
ที่แล้วครับ
วันนี้บ้านนี้เขาหนีมาหมดเลยเหลือฟูจิกับ
น้องปาล์ม
น้องปาล์มเขาทำอะไรกินบ้านนั้น
เขากินข้าวกับอาพึ่ง
โอ้
อาพึ่งเป็นพี่เลี้ยง
สองหนุ่มกินข้าวกับพึ่ง ส่วนบ้านเรานะส้มน้ำเงินไม่ต้องเป็นห่วง เมนูเขาบ้านนี้ไม่ขาด
ผักสดมากิน
เอาผักใส่เยอะๆมันจะได้หวานหวาน มีผักอย่างเดียวเนาะ ไม่มีขึ้นช่ายเนาะ
ไม่ใช่ เอาผักสดมากิน
เป็นยังไงฟิล์มรสชาติ
ไม่ใช่ครับ
ถอดเสื้อเอาก่อนมันจะอร่อยถอดเสื้อออกก่อน
อร่อยเหมือนบ้านตะกลางเราไหม
อย่าอร่อยกว่าอยู่
ฮะ
อร่อยกว่าอยู่
อร่อยบ่อร่อยกว่าบ่
ครับ
ปกติเราจะกินที่บ้าน
น้องกระพู
กระโพนะคะเนื้อย่างที่บ้านตะกลางก็จะกินที่บ้านกระโพ อันนี้เดินทางมาไกลมากินที่ขอนแก่น
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
รสชาติจะเหมือนกันไหม
เปลี่ยน ว่าทำไมกระเทียมเยอะแท้นี่ตักให้เจ้า
เเขาใส่กระเทียมเยอะ มาชิมเหาะยายนางมึงอร่อยไหมน่ะ
ผมชอบ
มันเหมือนเมี่ยงปลาจังเลย
อันไหนน้ำจิ้มนั่นนะ
ไหนหมูสุกยัง
ชิมของเขาหน่อยว่าอันไหน น้ำจิ้มเขาใช้ได้หรือเปล่า
เขาทำเองเหรอ
ใช่ เอามีสองสูตร
มันจะออกหวานหวาน
สูตรไหนจะอร่อยเอา
เผ็ดไหมนี่
อีกสูตรหนึ่งเอามาจากบ้าน
น้ำปะนาง
ป้านางนะคะอีกสูตรเป็น
นะเอาหมูใส่อีกด้วย
ของร้านเนื้อย่าง สูตรไหนอร่อยกว่า ป้านางเขารอคำตอบ
อร่อยแบบ ไม่เหมือนกันแบบคนละรสชาติแต่มันก็อร่อยดี
ไหนอ่ะ ไหนของป้านาง
เอาแล้วฟิล์มชอบสูตรไหน สูตรที่ร้านเหรอ
ชอบเผ็ดๆแต่มันไม่ค่อยเผ็ด
ชอบเผ็ดๆไม่เผ็ดทั้งสองเลย
อืม
<laughs> แต่ถ้าบ้านกระโพนี่
เผ็ดอย่างเดียว
เผ็ดมาก แต่ว่าเด็ด
เผ็ดมากเผ็ดอย่างเดียวเลย
หอมๆนะคะ
ไหนของป้านาง
เดี๋ยวทำการ ชิมก่อนนะคะเดี๋ยวรอ ช่วงต่อไปว่ารสชาติจะอร่อยไม่อร่อยต้องรอดูที่เนื้อนะคะว่าจะหมดหรือไม่หมด
เอาหมูมาใส่อีกละ
หรือว่าจะได้เพิ่มนะคะ ค่ะตอนนี้ สังเกตดูจาก ถาดของเรานะคะหมดเกลี้ยงแล้วโอ้โหอร่อยไม่อร่อยนะคะ
หมดได้สวยมากครับ
จบได้สวยมาก <laughs> อ่ะ ตอนนี้พ่อลูกเอาให้หมดนะคะ
ครับผม
อร่อยจริงค่ะอร่อยจริง
เนื้อย่างจำนวนเนี่ยอร่อยมากเลย เอามากินอีกแล้ววันหลัง
ต้องมากินอีกแล้ววันหลัง
กินไทยเหรอ
โอ้ค่าเดินทางทำไมจะมาถึง เนี่ยคลิปนี้ฝากไว้ให้หนูแดงดูนะคะ ให้หนูแดงอะไรนะ
เดี๋ยวสิมาอีกเด้อ
ยั่ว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 หนูแดง
เดี๋ยวสิมาอีกอยู่ เพราะว่าขี่สร้างขับรถสร้างผ่านมาเลย
<laughs> อ่ะสิมาจอดกินบางนี้วะ อำเภอกระนวนนะอยู่จุดใดเนาะอำเภอกระนวนนี่จัง
อันนี้บ้านยังนี่
บ้าน
อ๋อ
ทับเจริญ
คำเจริญหมู่ 4คำขึ้นคำเจริญ
โอ้คำเจริญ บ้านคำเจริญนะคะ บ้านคำเจริญ อำเภอกระนวนนะคะโอ้เนื้อย่างอร่อยๆค่ะ บรรยากาศชิลๆนะคะ ในกระท่อม
ไม่ติดน้ำมันครับนี่
กินน้ำมัน ช่วงนี้อากาศหนาวต้องเพิ่มไขมันใช่ไหม
ใช่ โอ้โหดู
โอ้โหดูขอดู
อ่ะทีม เนื้อติด
เดี๋ยวเป็นมะเร็ง
เออ
เดี๋ยวเป็นมะเร็ง
<laughs> เอาให้พ่อแล้วกัน
แกะออกโอ้โห ย่างแบบเกรียมๆนะคะ ไฟมาร้อนตอนสุดท้ายเนาะดูอะฮะ
อืม
เนี่ยฐานมันกำลังแดง
หอมเนื้อไหม
กลับตรงนี้หน่อยฟิล์มเนี่ยมันจะไหม้เลยวะ
ตรงนี้ แม่อิ่มแล้วไม่จับให้แล้ว
เออ อิ่มแล้ว
ชิ้นนี้ แดงเจียงเคิง
โอ้เอา
อิ่มฮะอิ่มแล้วก็
พอแล้วละพอแล้ว
เอาเลยสุดจะหมดแล้วนั่นเอาคนละชิ้น โอ้กินแบบว่าเกลี้ยงจริงๆค่ะ เกลี้ยงทั้งในจาน ในเตา
เนื้อแดงมาก
เขาโทรตามแล้ว
ฮัลโหล
เอามาคิดตังค์นะคะ
กำลังนั่งแล้ว
เร็ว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 
อืม
คุณปู่คุณย่าโทรตามแล้วนะคะ
อืมอืม
เรามากินไม่ใช่เป็นชั่วโมงแล้วบนนี่
ไปดู Netflix ต่อ
อืมไม่ได้เฮ้ยเนี่ยเร็วเลย
เออดับดับ
ไม่มีหรอกพริกอ่ะ
นะกระเป๋าเจอแม่ละ
พิมมี
ไม่มีเอามาจากไหน
นะกระเป๋าเจอแม่นั่งไหนจิตที่กับละ
เอ้าโทรศัพท์พิมพ์เลยเนาะ
นั่นกระเป๋าแม่
เรางานทำไมทำมาปกวะไอ้นี่
นี่นะเราคุณอาหารวิ่งเลย
ฮะ
เราคุณอาหารวิ่งเนี่ย
นักกุดองเอาว่าบ่
อาหารว่าเออ นึกอะไรวะนะปุ๊ ใครก็ว่าพอมาแล้วใส่ของไอ้
ไอ้ชื่อลือ
ก็คลิปเสียงออกแล้วไป
อันที่ใส่ของเรา
ไอ้ชื่อลือ
โอ้อาซีน้องต้องยักว่าสุโซนนอนหน่อยอยากทำหน้าปก <laughs> เอา เกลี้ยงแล้วค่ะเกลี้ยงแล้วหมด เอายังไม่ออกมานะคะสองพ่อลูก
หมดยังสวยครับ
หมดอย่างสวยมาก
หมดละหมดละ เกลี้ยง
พอแล้วพอแล้วใส่น้ำซุปไว้เขาหน่อยฟิล์มเดี๋ยวมันไหม้
โอ้ยพอพอ
ฮะ
พอ
<laughs>
พอ ไม่เอา พอแล้ว
อะไรอะ
stop ไม่เอา
นุ่นไม่เอานะครับ เอาคำสุดท้ายให้พ่อ
ยอมเมา
จัดการนะคะ
อันนั้นมันปาก
เดี๋ยว โบจ๋าพูดใจ เดี๋ยว ก็ไปทำเนี่ย โทรไปทำเนี่ย
เออ
เอาโทรศัพท์ก็โทร
แล้วก็เคลียร์นะคะ ตอนนี้เราเป็น อ่า เออ ปิดร้านค่ะ ปิดร้าน ปิดร้านให้เขาเลยค่ะกินจนแบบว่าแม่ค้าปิดร้านไล่แล้วค่ะ
ไม่ได้ปิดไล่ค่ะเพราะว่าเก็บเฉยๆเก็บทำความสะอาดเฉย
โอ้ไม่ได้ปิดไล่นะคะ เออ เนี่ยค่ะโอ้โห อร่อยไหมอร่อยกินจนแบบว่าเขาปิดร้านนะคะ
ว่าท่านเปิดขายคลิปไม่ได้ครับเพราะเขาให้ปิด
โอ้แต่ว่ายังเปิดอยู่ อืม
ครับเพราะท่านเปิดต่อเดี๋ยวเขาดีว่า
อ๋อ
เปิดเกินเวลาเขา
เต
ก็เลยต้องปิดครับ
ปิดหน้าร้านเนาะ
ที่จริงก็ 4 ทุ่มนะครับ
ปิด อ๋อ ปิดหน้าร้านไว้เฉยๆนะคะ
ฮัลโหล
นี่บรรยากาศนะคะ
ข้าวหมูกระทะเท่าไหร่
ตอนกลางวันก็
500ทุกอย่างรวมแล้วเจ๊
นี่ค่ะ กลางวันก็มี กาแฟด้วยนะคะ กาแฟ แล้วก็มีหมูกระทะนะคะ นี่บรรยากาศ ชิลๆมากเลยนะคะ อุ้ย มีพนักงานเฝ้าร้านด้วย นี่ โอ้โหตัวเตี้ยๆนี่
550อ้วน
มีเงินทอนบ่เหรอเธอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ได้นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
มื้ออื่นไม่กินก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่นนั่นกลับตอนไหนหนูยังอยู่ต่ออยู่